อันเนี้ยเราว่า วัดขวิดตัวจริงนะเจ้าโอ เราว่าเนี่ยวัดขวิด
อืมเก่าจริง
เพราะมันเก่ากว่าชุดที่เราได้มาที่บอกพวกกลวยเยอะนะ เนี่ยผมว่าเนี่ยวัดขวิดตัวจริง เพราะชุดที่ผมได้มาเนี่ย เนื้อประมาณนี้เอง มันเก่าต่างกันเยอะนะครับ เหมือนพระท่านอยากกลับบ้านอ่ะเอ้ยกลับวัดนี่ไม่ได้กลับบ้าน เนี่ย เหมือนท่านดึงดูดกันมาแบบเนี้ย สองสี่แปดศูนย์ได้จริงเจ็ดศูนย์ได้จริงเนี่ยแบบเนี้ย แต่แบบนี้ไม่ได้อ่ะ ใช่เห็นเยอะๆเราจะได้ความรู้ครับ ผมว่าถ้าวัดขวิดจริงๆอันนี้ ถ้าเนี้ย ไม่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 ใช่วัดขวิดอ่ะ นะแล้วเราก็มาเจอ นะครับยังไงเราก็เจอครับ ถ้าเราไม่หยุดค้นหาข่าวค้นคว้าหาความจริง อันนี้แน่นอนครับเจ็ดศูนย์ได้แปดศูนย์ได้เนี่ยเนื้อแบบนี้แต่แบบนี้บอกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เป็นไปไม่ได้มันพระปีสองพันห้าร้อย ใช่ไหม อ่ะ ครับกรรมการสองก็ให้ไม่เป็นไรครับเอาไปนะครับ พระไก่บ้านผมแบ่งให้หมดคู่นี้ใครเอาเอาไปคู่เลยนะ เนี่ยอันนี้องค์เดียวฝั่งพลอยก็พันกว่าแล้ว จริงๆเขาขายกันสามพันด้วยแหละ เนี่ยผมเอาคู่เนี้ย คู่เนี้ยสองพันห้า นี่เอาไปไว้คู่กันที่บ้านเลย พอกลวยองค์เดียวก็คุ้มแล้วฝั่งพลอยด้วย อ่า อันนี้วัดขวิดบุรอดใช่ไหมวัดขวิด เนี่ยเอาไปคู่สองพันห้าคุณมีคู่นี้ในบ้าน นะครับ เวลาไหว้พระคุณมั่นใจได้เลย พุทธคุณแน่นๆอ่าเวลาใครมาพูดถึงพระ วัดขวิดกับพ่อกวยคุณก็หยิบมาให้เขาดูเขาก็จะถึงบางอ้อแล้วเรียกคุณว่าอาจารย์ ให้ไปคู่กันเลย นะครับให้ไปคู่กันเลยนะฮะ สองพันห้าร้อยบาท เป็นเพราะกวยองค์เดียวก็เกินแล้วนะ อ้าว แสดงว่า เขาบอกว่าให้อยู่กับเราดีกว่าให้เราเอาไว้ให้คนดูดีกว่าโอเก็บเข้าที่เดียวกัน